ขอต้อนรับสู่ French Everyday Pratiquez votre français tous les jours ภาษาฝรั่งเศสและภาษาอังกฤษมีคำศัพท์มากมายที่เหมือนกันหรือคล้ายคลึงกัน เนื่องจากมีรากศัพท์เดียวกันคือภาษาละติน บางคำเขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงไม่เหมือนกัน บางคำเขียนไม่เหมือนกัน ตัวอักษรต่างกัน แต่มีความหมายและก็ใช้แบบเดียวกัน เช่นคำว่า fois ที่เรากำลังจะฝึกพูดกันในวันนี้นะคะ Fois แปลว่าครั้งก็ได้ แปลว่าเวลาก็ได้ เหมือนกับคำว่า time ในภาษาอังกฤษ เช่น chaque fois แต่ละครั้ง เหมือน each time pour une fois เพียงครั้งเดียว เหมือน for once la première fois the first time ครั้งแรก quelquefois เหมือน sometimes บางเวลาหรือบางครั้งบางคราว à la fois at the same time ในเวลาเดียวกันก็คือพร้อมกัน Il était une fois เหมือน once upon a time ในกาลครั้งหนึ่ง ซึ่งเรามักพบในนิยายนะคะ หมายถึงในอดีตที่ยาวนาน เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ คำว่า fois เหมือนคำว่า time ในภาษาอังกฤษค่ะ แปลว่าครั้งและเวลา ใช้ในภาษาพูดในรูปของ locution adverbiale เป็นส่วนใหญ่ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ โซฟีกับปูเป้อยู่ในร้านขายขนมอบคือ La Pâtisserie ซึ่งขายขนมหวานทั่วไป เช่น ขนมเค้กรวมทั้งช็อกโกแลต ปูเป้เห็นราคาของขนมซึ่งแพงกว่าร้านทั่วๆไปจึงเอ่ยขึ้นว่า C'est un prix deux fois plus élevé que celui dans le grand magasin. มันเป็นราคาที่แพงกว่าหรือสูงกว่าในร้านสองเท่า C'est un prix สิ่งนี้เป็นราคา prix คือราคาเหมือนภาษาอังกฤษคำว่า price deux fois plus élevé élevé แปลว่าสูง แต่ในที่นี้แปลว่าแพง deux fois คือสองครั้ง สองครั้งก็คือสองเท่า plus élevé que แพงสูงกว่าสองเท่า celui เป็นสรรพนามแทนคำว่า ce prix ราคานะคะ dans le grand magasin ในห้าง ก็คือราคาแพงกว่าในห้างสองเท่า คำว่า fois แปลว่าครั้งในที่นี้คือก็คือการนับสองครั้งคือสองเท่านั่นเองค่ะ C'est un prix deux fois plus élevé que celui dans le grand magasin.
คุณพ่อกำลังลองภูมิลูกชายตัวน้อย ซึ่งอวดว่าเขาสามารถคิดเลขคูณได้แล้ว Mon petit, dis-moi combien font deux fois trois. ลูกพ่อบอกมาซิว่าสองคูณสามได้เท่าไหร่ เด็กน้อยตอบอย่างไม่ลังเล Deux fois trois font six, papa. สองคูณสามได้หกครับพ่อ หรือจะตอบสั้นๆว่า six ก็ได้นะคะ คำว่า fois ในตัวอย่างนี้หมายถึงการคำนวณเลขคือนับเลขสองเนี่ยสามครั้ง Deux fois trois ก็คือการคูณเลขสองคูณสามเท่ากับหกค่ะ Mon petit, dis-moi combien font deux fois trois? Deux fois trois font six, papa. นักศึกษากลุ่มนี้นัดกันจะไปติววิชาสอบด้วยกันที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งขณะที่ทุกคนคอยกันอยู่ ชายหนุ่มคนหนึ่งก็วิ่งมาอย่างรีบร้อน โดยปกติเขามักจะเป็นคนมาสายเสมอ เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคอยอยู่ด้วยก็กล่าวขึ้นเป็นเชิงประชดว่า Pour une fois, il est à l'heure. นี่เป็นครั้งเดียวนะที่เขาตรงเวลา Être à l'heure เหมือน to be punctual แปลว่าตรงเวลา Pour une fois เป็นครั้งเดียวเหมือน for once ในภาษาอังกฤษ Fois ในที่นี้แปลว่าครั้งตรงตัวนะคะ Pour une fois, il est à l'heure. ที่สวนสาธารณะพ่อลูกคู่นี้นั่งซึมเศร้าอยู่อย่างเห็นได้อย่างชัดเจน เพื่อนบ้านคนหนึ่งผ่านมาก็เข้ามาถามไถ่ คุณตาก็เล่าว่า Notre maison a été cambriolée une fois de plus. บ้านของเราถูกโจรขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว Être cambriolé ถูกยกเค้าก็คือถูกขโมยทรัพย์สินที่มีค่าทั้งหมด กริยาตัวนี้อยู่ในรูปของ voix passive หรือ passive voice ในภาษาอังกฤษนะคะ คือประธานเป็นผู้ถูกกระทำ A été คือ verbe être ในตอง passé composé เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต Une fois de plus อีกครั้งหนึ่งคือเพิ่มขึ้นมาจากการที่เคยถูกยกเค้าก่อนหน้านี้หลายๆ ครั้ง Fois ก็แปลว่าครั้งเช่นกันค่ะ Notre maison a été cambriolée une fois de plus. ลูกชายคนโตบาดเจ็บที่เท้า คุณแม่ก็ขอให้ลูกชายตัวน้อยไปเอากระเป๋ายามาให้ แต่เด็กน้อยเนี่ยเข้ามาพร้อมด้วยกระเป๋ายา แล้วก็พูดโทรศัพท์ด้วยในขณะเดียวกัน คุณแม่ก็ร้องขึ้นว่า Je t'ai dit plus d'une fois, ne fais pas des choses à la fois. แม่บอกลูกหลายหนแล้วนะ อย่าทำหลายอย่างพร้อมๆกัน คืออย่าทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน Je t'ai dit เป็น passé composé นะคะ ฉันได้บอกเธอ verbe dire verbe to say แปลว่าบอก plus d'une fois มากกว่าหนึ่งครั้ง ก็คือหลายครั้งเหมือน plusieurs fois Ne fais pas เจ้าจงอย่าทำเป็นคำสั่งค่ะ เราไม่เห็นรูปประธาน Des choses หลายสิ่งหลายอย่าง à la fois ในครั้งเดียวก็คือในเวลาเดียวกันหรือพร้อมๆกัน Je t'ai dit plus d'une fois, ne fais pas des choses à la fois. คนคู่นี้ตื่นเต้นกับฝนที่โปรยปรอยลงมานะคะ ตลอดเวลาที่พวกเขามาพักผ่อนที่รีสอร์ทแห่งนี้ ทำให้บรรยากาศชุ่มชื้นแล้วก็ความร้อนคลายไปในฤดูร้อน ชาวสวนคนหนึ่งก็ได้เข้ามาพูดคุยแล้วก็กล่าวเพิ่มเติมว่า Des fois, il bruine comme aujourd'hui pendant toute la semaine. บางครั้งฝนปรอยๆอย่างนี้ล่ะครับตลอดสัปดาห์เลย Des fois แปลว่าหลาย แปลว่าบางครั้ง เป็น locution adverbiale ขยายกริยาของประโยค มีความหมายเหมือน parfois และ quelquefois บางครั้งบางคราว ในขณะที่ parfois และ quelquefois เขียนติดกันนะคะ Des fois เราจะเขียนแยกกัน เป็น langue familière คือเป็นภาษาที่ชาวบ้านชอบพูด Il bruine ฝนตกปรอยๆ เป็น verbe impersonnel ก็เหมือน il pleut นะคะ แต่มีความหมายว่า il pleut légèrement ฝนตกเบาๆ comme aujourd'hui เหมือนอย่างวันนี้ pendant toute la semaine ตลอดช่วงเวลาของสัปดาห์ pendant เหมือน during ในภาษาอังกฤษค่ะ toute la แปลว่าตลอด toute la semaine ตลอดทั้งสัปดาห์ Des fois, il bruine comme aujourd'hui pendant toute la semaine. สรุปคำว่า fois ค่ะ คำว่า fois เป็นคำนามเพศหญิงแปลว่าครั้ง และเวลาเหมือนคำว่า time นะคะ เมื่อ fois แสดงจำนวนคือ quantité ก็แปลว่าครั้ง เช่น deux fois plus ตามด้วยคำคุณศัพท์แปลว่าสองเท่า Deux fois trois สองคูณสาม Pour une fois ครั้งเดียวเหมือน for once Plus d'une fois มากกว่าหนึ่งครั้งคือหลายๆ ครั้ง plusieurs fois Une fois de plus เหมือน encore une fois คืออีกครั้งหนึ่ง คือหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายๆ ครั้ง Chaque fois each time แต่ละครั้ง ดูตัวอย่างในประโยคต่อไปนี้ค่ะ C'est un prix deux fois plus élevé que celui dans le grand magasin. เป็นราคาที่สูงคือที่แพงเป็นสองเท่าของราคาในห้าง Combien font deux fois trois? สองคูณสามได้เท่าไหร่ Deux fois trois font six. สองคูณสามได้หก Pour une fois, il est à l'heure. นี่เป็นครั้งเดียวที่เขาตรงเวลา Notre maison a été cambriolée une fois de plus. บ้านเราถูกโจรขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว Je t'ai dit plus d'une fois, ne fais pas des choses à la fois. ฉันบอกเธอหลายครั้งแล้วว่าอย่าทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน คือพร้อมๆกัน หรือในครั้งเดียว เมื่อ fois แสดงเวลาคือ moment เรามักจะพบในรูปของ locution adverbiale ขยายกริยาของประโยคนะคะ เช่นคำว่า parfois quelquefois แปลว่าบางครั้ง บางครั้ง บางคราว Des fois เขียนแยกกันนะคะ เป็น langue familière ที่ชาวบ้านพูดกัน แปลเหมือน parfois และ quelquefois À la fois ในครั้งเดียวก็คือในเวลาเดียวกันหรือพร้อมๆกัน Il était une fois ในอดีตที่ยาวนาน ภาษาไทยเราก็จะแปลว่าในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เคยได้ยินนะคะ ดูประโยคตัวอย่างค่ะ Des fois, il bruine comme aujourd'hui pendant toute la semaine. บางครั้งฝนตกปรอยๆแบบนี้แบบวันนี้ตลอดสัปดาห์เลย Il est à la fois bavard et discret. เขาเป็นคนช่างพูด แต่ก็ไว้ตัวคือถือตัวด้วยในขณะเดียวกัน Quelquefois, il rend visite à leurs parents à la campagne. บางครั้งพวกเขาก็ไปเยี่ยมเยียนพ่อแม่ของเขาที่ต่างจังหวัด มีสำนวนที่ควรทราบไว้นะคะ เวลาใครมาพูดกับเราเราก็จะได้เข้าใจ คือคำว่า trois fois rien มีความหมายเหมือน très peu de choses คือน้อยมากๆ คือแทบจะไม่มีเลย ให้สังเกตนะคะ คำว่า fois สะกดด้วยสระอัว คือ o กับ e ออกเสียงเป็นอัว แต่ไม่ออกเสียง s ข้างท้ายนะคะ เหมือนคำฝรั่งเศสโดยทั่วไป มียกเว้นเพียงคำบางคำ คำบางคำเท่านั้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ